พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า จะคลี่คลาย ขอถวายอนุโมทนาบุญ ใน พระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทย ตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว Is graciously devout to offer food to monk, administrator, lecturer, staff, and student of มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University ลำไทร Sub-District วังน้อย District พระนครศรีอยุธยา Province from twenty-first November two thousand twenty-one onward until the situation of COVID nineteen Pandemic is the case. Humbly rejoice in the royal merit with the grateful feeling in the comparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King a great protection of triple gem and uncountable fruit of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessing, be esteemed and be a reward for the kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. สำหรับรายนามผู้ที่ได้บำเพ็ญกุศลโดยเสด็จพระราชกุศลเป็นเจ้าภาพประจำวันนี้ คณะที่หนึ่งเป็นคณะของดรเมชีทศพร วชิรบำเพ็ญ บ้านเพชรบำเพ็ญและคณะศิษยานุศิษย์ เป็นเจ้าภาพถวายน้ำดื่ม บ้านเพชรบำเพ็ญจำนวนสี่ร้อยโหล ถ้านับเป็นจำนวนขวดก็ สี่พันแปดร้อย ขวด ประสานงานโดยท่านอาจารย์ดรพระครูภาวนาสารบัณฑิต รองผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม คณะนี้อยู่ที่บ้านเพชรบำเพ็ญอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือจังหวัดเพชรบุรีครับ อำเภอหัวหินจังหวัดที่จังหวัดเพชรบุรี คณะที่สองบริษัท เอ แอนด์ เอ รุ่งโอลานจำกัด สำนักงานใหญ่ โดยคุณจงกลคุณวิมาลาคุณจรัสลักษณ์ทองโอลานเป็นเจ้าภาพ ถวายน้ำดื่ม เอ็มเทค จำนวนสี่ร้อยโหล นับเป็นขวดก็ สี่พันแปดร้อย ขวด ประสานงานโดย <coughs> พระมหาไพโรจน์ กนโก รองผู้อำนวยการส่วนธรรมนิเทศ คณะที่สามคณะนี้อยู่ที่ซอยเลี่ยงเมืองจังหวัดนนทบุรีนนทบุรีสองตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี คณะที่สามเป็นคณะของท่านอาจารย์พระครูปิยรัตนานุกูล ประธานมูลนิธิวัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก พระมหานิรันดร์สุริยเมธี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยคณะอุบาสิกาณขณะนี้เป็นเจ้าภาพ นะถวายเป็นเจ้าภาพประกอบด้วย หนึ่งถวายปัจจัยสมทบกองทุนภัตตาหารจำนวน สองหมื่น บาท ถวายปัจจัยซื้อ เครื่องปรุงรสจำนวน สามหมื่น บาท ข้าวสารหอมมะลิ นาจำนวนหนึ่งร้อยถุง น้ำส้มคั้นจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบขวดผัดไก่จำนวนแปดกิโลกรัม นะขณะนี้ก็ปรารภความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ชีวิต นะและคณะศิษยานุศิษย์ อยู่ที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก คณะที่สี่เป็นคณะของนางสาวอำนวยพร นางสาวชยาพร มงคลเสรีชัย ได้ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท ถวายเครื่องไทยธรรมจำนวนยี่สิบชุด กาแฟญี่ปุ่นจำนวนห้าร้อยซอง หมูทรงเครื่องนาพร้อมทานจำนวนหนึ่งร้อยห่อ ชาเขียวญี่ปุ่นห้าสิบซองธัญพืช สองร้อยห่อ นาลูกอมสมุนไพรจำนวนสองร้อยชุด นาอยู่ที่เจ็ดสิบหกถนน จรัญสนิทวงศ์ห้าสิบเจ็ดทับสอง แขวงบางบำรุเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร นี่ก็เป็นรายนามของคณะ ท่านเจ้าภาพซึ่งในวันนี้ก็จะมีทั้งพระสงฆ์และฆราวาส นะที่ได้มาทำบุญโดยเสด็จเป็นพระราชกุศล ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบัน ก็ขออำนวยพรกับคณะท่านเจ้าภาพทุกท่าน จากนี้ไปก็ขอนิมนต์และเชิญคณะท่านเจ้าภาพ ได้เตรียมกรวดน้ำพระสงฆ์ทางนั้นจะ ได้อนุโมทนาเป็นภาษาบาลีสืบไป ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา